พริกแกงหมูกรอบแสนอร่อยครับ เป็นไงเป็นไงสีสันหน้าตา แต่ข้าวสวยร้อนๆต่อจาน
ข้าวหมดหม้อจ้ะ
ข้าวหมดหม้อเลยนะ วันนี้กี่หม้อแล้วหุงข้าว
นี่จะสามหม้อ
วันนี้ 3หม้อพรุ่งนี้3หม้อนะครับทุกคน อันนี้หมักหัวใจ คือเครื่องปรุงของเรา ซอสใส่ไปเลย2บวง ใส่ไปซอสนี่ก็แซ่บแล้วนะ หน้าตาน่ากินแล้ว
แซ่บมาก
ขอน้ำซุปอีกสักบวงหนึ่งย่า มา
ข้าวเป็นน้ำน้ำ
จะมาเป็นน้ำๆนะครับผม
ข้าวเป็นน้ำน้ำ
อันนี้ก็เป็น พริกแกงหมูกรอบ ไข่ดาวสุกๆ3กล่องผมว่า ไปสั่งทางไลน์เนาะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนฝากทุกคนด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่รับชมนะครับขอบคุณครับ